คู่ที่สามครับผมของศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส
มาดูคู่ที่สามของรายการครับศึก RWS X เพชรยินดีครับเสาร์ที่
มา
สิบเอ็ดมีนาคม
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับมุมแดงเนี่ยเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับเจอกับ
ครับผม
ทางด้านของคมปฏักออัจฉริยะครับวันนี้ต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับแฟนมวยครับ ก่อนชกนี่เพชรดำได้เปรียบประมาณสัก เจ็ดสี่ ครับ ดูว่าเกมจะจบแบบไหนอย่างไรครับ เชิญรับชมเกมบนเวทีเลยครับแฟนมวยครับ
การจะ ดูว่า ผู้หญิงคนหนึ่งครับผมที่ คอยเชียร์นะ การ
อุ้ย
ก็การชกบนสนามครับ รวมการเกิด ว่าไฟนี้จะเป็น กับการที่ ออัจฉริยะ มาพร้อมกับเพลงวิชาครับเปิด ขวา ขวาด้วยซ้ายครับ เป็นฝ่ายคว้าชัยครับ
ดูเกมยกแรกก็ยังถือว่าทั้งคู่ยังออกอาวุธน้อยไปหน่อยครับ
ซ้ายครับ
วางซ้ายครับโอ้โห กติกา RWS ครับต่อยสามยกยกละสามนาทีครับประกาศคะแนนทุกยกครับแล้วก็ จะไม่มีเสมอนะครับ
ก็ไว
ในแต่ละยกต้องมีผู้ชนะแหละครับ
ต้องบอก
วางแข้งขวา แม่วันนี้สีผมเพชรดำนี่ จี๊ดจ๊าดเหลือเกินครับ ไป ยกแรกครับอ่าวินาทีครับก็ยังถือว่าไม่ยังไม่เห็นอะไรมากครับ วางแข้งซ้ายครับโอ้โห เดี๋ยวลุ้นต่อยกที่สองครับแฟนมวยครับ ลุยกันต่อยกที่สองครับแฟนมวยครับยกแรกนี่เป็นทางด้านของคมปฏักครับ
ตัดฟ้าไปก่อน
เบียดเอาชนะไปสองต่อหนึ่งเสียงครับ ยกนี้นี่เสี่ยโบ๊ทตะโกนลั่นครับว่าเพชรดำต้องขยันออกอาวุธเยอะขึ้นครับดู อ่า
เกมแบบนี้ก็ต้อง
ต่อยสามยกไม่ใช่ห้ายกครับต้องรีบต้องเร่งครับน้องชายครับ อ่า วางแข้งซ้ายดูว่าแข้งซ้ายยังเตะไม่เข้าครับ
จังหวะต้องต้องดีนะ ทั้งเตะทั้งถีบครับผม
ยอดฝีมือจากแดนใต้ครับเจอกับยอดฝีมือจากฝั่งโซนอีสานครับ วางแข้งซ้ายยังไม่เข้าครับอุ้ย
เก็บอาวุธดีกันจริงๆครับผม
นี่ต้องยอมรับว่าคมปฏักนี่แกเป็นนักชกที่ เก็บการวางอาวุธคู่ต่อสู้ได้ค่อนข้างที่จะ ดีเยี่ยมแหละครับ
โอ้ยขวามาเอา
เพชรดำยังจดจดจ้องจ้องครับไม่รู้ว่าจะ ออกอาวุธไหนก่อนครับ
ถือว่าเป็นการออก ว่าเป็นชั้นเชิงมวยนี่ กันทั้งคู่ฮะ เอาว่า เจอลูกใส่
วางแข้งซ้ายครับมา แหมวันนี้คมปฏักมาค่อนข้างละเอียดเลยครับแฟนมวยครับ
ต่อยละเอียดจริงๆครับ
ถือว่าออกอาวุธค่อนข้างที่จะเนียนตาเลยครับ เพชรดำยังหาจังหวะที่จะออกแข้งซ้ายครับโอ้โห ซ้ายอีกที
โอ้โห คือเก็บอาวุธของทั้งคู่ครับผมบล็อกได้ดีทั้งคู่เลยฮะมาก็ต้องมาดูครับว่า ใครทำเข้าเป้ามากกว่ากันนะ ขวาส่งมาครับ
ยังเตะหลุดอยู่ครับโอ้ย เสียหลักลงไปคาราบะเข่าคมปฏักสักครู่นี้เสียหายเลยครับเพชรดำครับ
ขวาสูงมาก ซ้ายครับผมตอนนี้ ซ้ายครับ
แต่ยังช้าอยู่ครับเพชรดำครับ เอ้
เพชรนี่ก็ไม่ได้มองเรื่องคะแนนคู่มวยคู่นี้เท่าไหร่ครับ เน้นเรื่องอาวุธเป็นหลัก ซ้ายมา
โอ้ยว่าจะโยกออกอาวุธหลวมมันโดนเลยครับ
เอาว่าซ้ายดีเลยนะครับ
ดูการยืนมวยการมวยของทางด้านคมปฏักวันนี้ค่อนข้างที่จะรัดกุมเลยครับ
นี่ค่อนข้างรัดกุมครับผม
ไม่ผีพลามไม่ชัดเจนก็ไม่ออกนะครับวางซ้าย วางแข้งซ้ายโอ้ย ได้ฟรีคิกไปหนึ่งดอกครับแม่
ที่จะดึงหลบนะครับผมถอยไปแล้วเจอแข้งซ้ายครับ
หมดยกที่สองครับเดี๋ยวรอลุ้นคะแนนกันครับว่ายกนี้นี่ใครจะเป็นผู้ชนะครับ
ดูนะผม
ลุ้นกันต่อครับยกที่สามยกสุดท้ายครับชิงดำครับสองยกผ่านไปนี่คะแนนเท่ากันครับสามเสียงสิบเก้าต่อสิบเก้าครับ ยกนี้ใครเดินทำก็ น่าจะเป็นผู้คว้าชัยแล้วครับเพชรดำไม่รอช้าโอ้เดฟรีคิกครับ โอ้โหหลวมไปหน่อยครับ
ต้องบอกว่า
เพชรดำหมัดซ้ายหมัดขวา
ดีนะครับผม
แม่
ตีก่อน ตีขึ้นมา เล่นเกมเข่านะครับผม
วางแข้งขวา หวดหมัดซ้ายครับโอ้โห
เนี่ยครับผมกรรมการบอกว่าให้แจกฟอร์มทั้งสองคนดูว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะครับผมดูว่าความมันในยกสุดท้ายจะเป็นยังไง เจอ ใส่
ก็ยัง
จับแน่นเลยครับผมทางผมมาตัก
จังหวะไม่ได้ครับเพชรดำครับหมัดซ้ายก็ไม่โดนครับแน่
ยุบลงไป ไว้
กลายเป็นหลวมไปเลยครับ
ครับเป็นเวลา
โอ้ยโดนเตะอีกแล้วโอ้โห
ซ้ายมาครับ
คมปฏักวางแข้งขวาโอ้โหเสียหลักครับแหม
ต้องเร่งแล้วครับต้องเร่งต้องลุยแล้วฮะเอาครับผม ซ้ายกับขวาครับ เข้าหาครับ เอาครับโอ้นี่ฮะ แม่คมปฏักตอนนี้ฮะเกม
เอาครับเข้าสู่
ครับผม
หนึ่งนาทีสุดท้ายครับของยกที่สามครับ
เบียดจริงๆครับผมแล้วบูฮะ
ค่อนข้างที่จะคู่ขี้เลยครับ
เดินเข้าหา
วางแข้งซ้ายได้ครับ
เตะ เข่ามาเข่ามาครับตอนนี้ครับโอ้ย
วางแข้งซ้ายคมปฏักยังเป็นฝ่ายตั้งรับครับโอ้ยโยนเข้าไป
แล้วครับ โอ้ นี้ก็มาเข้าสู่หนึ่งนาทีนะครับผมของยกที่สามนะครับ ครับ
ดูช่วงปลายยกนี่คมปฏักออกลูกมั่นใจครับ ขณะที่เพชรดำเองก็
กลัวว่าเข้ามากกว่า
รอจังหวะออกแข้งครับแม่ เอาครับเข้าสู่ช่วงท้ายปลายยกที่สามสุดท้ายก็ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะมั่นใจแหละครับ อยู่ที่กรรมการแล้วว่าจะมองไปที่ มุมไหนครับ มาถึงตอนนี้ถ้าแฟนมวยที่ยังไม่ทราบผลลองลองคิดในใจว่ากรรมการลองทายในใจดูว่ากรรมการจะมองที่ใครครับหมดยกที่สามสุดท้ายครับ เดี๋ยวรอการชูมืออย่างเป็นทางการครับแฟนมวยครับ ลุ้นกันต่อเสียงสุดท้ายครับ
คะแนนไม่เอกฉันท์นะครับ
โอ้โหบีบใจเหลือเกินครับ
ผู้ชนะให้ใครครับ
โอ้โห มาจนได้ครับเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ เบียดเอาชนะไปแบบโอ้ฉิวเฉียดจริงๆครับโอ้โห เอาครับมาถึงตอนนี้ ผมเชื่อว่าแฟนมวยหลายคนอาจจะ มีคำถามในใจแหละครับว่าอยากจะเห็นคู่นี้นี่แก้มือล้างตากันอีกครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะคู่ขี้จริงๆครับ เดี๋ยวท้ายคลิปแฟนมวยคิดว่า ยังไงก็เดี๋ยวรอ คอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยครับแฟนมวยครับ